สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาออกนอกสถานที่อีกแล้วนะคะ ก็ตั้งใจจะพาไปชิมขนมค่ะ อ๋อวันนี้มีเพื่อนร่วมคลิปด้วยนะคะ ก็คือเป็นคุณติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนคุณแม่ ไม่ใช่เพื่อนคุณแม่ เป็นคุณแม่ด้วยกันนะคะ แล้วก็เราก็คบกันมาตั้งแต่เด็กอนุบาลนะคะ ลูกๆอยู่อนุบาลจนตอนนี้ก็อยู่ม.5 กันแล้วนะคะ ก็นานมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะเชิญคุณติ๊กเนี่ยนะคะ ไปพาไปชิมด้วย แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าโบอ่ะเป็นคนบ้านอยู่ชานเมืองกันทั้งคู่นะคะ ก็เรียกว่าอยู่ต่างจังหวัดวันนี้ก็จะพาไปชิมรอบนอกนะคะ ชีวิตเราก็จะไม่ต้องเร่งรีบอะไรมาก เพราะว่ารถไม่ติดนะคะ อยู่รอบนอกก็จะสบายๆ พาไปชิวๆค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ นี่นะคะ คุณติ๊กพาไปเลยค่ะร้านนี้ชื่ออะไรคะ
ร้านเปรมนะคะ
ชื่อเปรมค่ะ แถวชานเมืองนี่มีอะไรดีๆเยอะเลยนะคะ อันนี้คือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่เรามาอยู่นะคะ เป็นร้านอาหารเหรอคะ หรือร้านกาแฟ
เป็นร้านอาหารแล้วก็ cafe
อ๋อ ร้านอาหารและ cafe เปิดตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
น่าจะใช่อย่างน่าจะใช่แล้วเปิดถึงเย็นเย็น
แต่ไม่มีมื้อค่ำ
ไม่ประมาณ4 โมง5 โมงเย็นนี้เขาก็จะเริ่มปิดละ
อ๋อเหรอ
แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือรถเต็มมาก
โอ้ยเหรอ วันนี้ฉันไปอยู่จังหวัดไหนมา <laughs> ทำไมไม่รู้
เธอคะคุณเป็นคนปทุมเหมือนกันนะคะ
<laughs> อ๋อ ริมน้ำค่ะ ติดริมน้ำเลยนะคะ จ้ะ สั่ง มักกะโรนีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้นะคะ ปรากฏว่า ฝนตกค่ะทุกคน <laughs> ละสิตอนนี้ นั่งกินข้าวที่นี่มีแต่ outdoor นะคะทุกคนถ้าจะมาร้านนี้นะ ตอนนี้ฝนตกอยู่ค่ะ แล้วก็นั่งทานข้าวแบบท่ามกลางฝนตกค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเข้ามา ร้าน cafe นะคะ เห็นไหมคะ คือนอกเมืองก็จะได้บรรยากาศแบบธรรมชาติค่ะ
นี่ไงคะถึงแล้ว
อ๋อมีข้างบนด้วย ดูสิคะสี มากันสองคนนะเจ๊ <laughs> สั่งสามอย่างเพื่อ
ขาดอีกสองอย่างนะเนี่ย
มาชิมค่ะ
มันทานแล้วมันเพลินนะ
ที่แบบบางที
มันคลายเครียดนะ
ก็วันนี้นะคะโบก็ชิมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อืดมากค่ะ ชื่อร้านก่อนชื่อร้านว่าโอลิว่านะคะ อันนี้โบ no spon นะคะ คือแค่มาเห็นก็ประทับใจนะคะร้านนี้แนะนำร้านนี้แนะน
แนะนำค่ะอร่อยอร่อยแล้วก็บรรยากาศก็จะดีมาก
ำคุณตาเจ้าของร้านน่ารักน้องน่ารักมาก
เจ้าของร้าน น่ารักน่ารัก
วันนี้นะคะ ก็ให้เข้าคอนเทนต์ค่ะ เพราะโบยังไม่ได้เปลี่ยนคอนเทนต์ไปทำร้านอาหารนะคะ ก็คือเอาน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมเป็นแนวแบบขนมอะค่ะนี่นะคะโบก็เอามาทั้งหมดเนี่ย3กลิ่นด้วยกัน เดี๋ยวจะให้เจติ๊กลอง test น้ำหอมที่โบเอามาค่ะ แล้วให้ดูว่าตัวไหนชอบมากที่สุดนะคะ กลิ่นแรกที่โบรู้สึกว่ามันเหมือนกลิ่นขนมมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นของบ้าน Acqua di Parma นะคะ จะเป็นขวดสีน้ำเงินนี้ก็คือเป็น Collection Blue Mediterraneo นะคะ กลิ่นนี้ที่ชื่อว่า Mandorlo Sicilia ค่ะ
กลิ่นเริ่มแรกที่ได้นะคะมันจะเป็นกลิ่นออกหวานๆสดชื่น
อ่าฮะ
แล้วก็จะที่ทิ้งระยะไปสักพักหนึ่งอ่ะ
หวาน
มันสดชื่นนะ
เออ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 
มันสดชื่น มันโอเคเลยอ่ะมันดูเย็นเย็นสบายแล้วมัน
อืมอืมอืมไม่ฉุน
ผ่อนคลาย
สดชื่น
จะนึกถึงทะเล
โอ้ย
จริงๆนะ เหมือนกับที่เราไปอยู่ชายทะเลที่
ทำไมอะคะ
ทุกคนเคยไปนั่งร้านอาหารริมทะเลไหมคะ
อืมอืม
แล้วก็ได้กลิ่นแบบเนี้ยกลิ่นแบบโชยมาแล้วมันแบบรู้สึกว่ามันสดชื่น
รู้สึกหิว คือเหมือนบรรยากาศเหมือนมันผ่อนคลายอ๋อ
ใช่มันผ่อนคลายแล้วมัน กลิ่นมันดูสะอาดสะอาดนะ
อืมใช่ค่ะกลิ่นเขาแบบ
ทำไม
เขามีความมันมีความสดชื่นอยู่ในกลิ่นแต่ในขณะเดียวกันกลิ่นมันเหมือน อะไรเย็นๆนะเนาะ เหมือนแบบไอศกรีมวานิลาแบบเย็นๆอืม
ไปนั่งชิวๆชายทะเล เหมือนน้องยาย่าใส่ชุดยาวๆไปเดินทะเล
อืมอืม
อะไรเงี้ยกลิ่นมันจะประมาณแบบนั้นนะคะ
อืมมันให้ความรู้สึกแบบ aromatic มันให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆอืมจริงๆแล้วตัวเนี้ยเขาจะมีอัลมอนด์ค่ะ
ใช่ใช่ กลิ่นไม่แรงเกินไป อ๋อ
มีอัลมอนด์มีวานิลาแล้วก็มีพวกประมาณให้ความเย็นๆอโรมาเป็นกลิ่นโทนแบบ fresh ที่ให้โทน herbal นิดหน่อยเราเลยรู้สึก
เหมาะกับทะเล เหมาะกับทะเลจริง มันสำหรับวันที่ relax นะอันนี้มันเป็นวันที่ relax แล้วมันโอเคสบายๆแล้วเรารู้สึกเหมือนได้กลิ่นแล้วเหมือนได้พลังบวก
อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืมแต่ถ้าใส่ทุกวัน
กลิ่นเนี่ย
ไม่ไหว ใช้ทุกวันไม่ไหวโบก็ว่าอย่างนั้นค่ะ คือกลิ่นขนมเนี่ย มันเอามาเบรกความเวลาที่เราทำงานเสร็จแล้ว หรือว่าในช่วงที่ทำงานทุกวันใช้กลิ่นประจำประจำไป แล้วก็มาเบรกด้วยกลิ่นแบบขนมขนมให้เรารู้สึกrelax ขึ้นมันเป็นการสร้างความ relax สร้างความผ่อนคลาย ซึ่งกลิ่นนี้มันมีความเป็นอโรมาอยู่ในกลิ่นด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวหนึ่งนะคะที่เป็น
ใช่ อืม
the best almond อะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นอัลมอนด์วานิลาไอศครีมเย็นๆนึกถึงเหมือนที่พี่ติ๊กบอกเลยค่ะว่ามันจะเป็นลักษณะแนวนั้นเอ้ยแปลกอะแต่ถ้าโบใส่ขนมอะเราจะรู้สึกว่า
อืม อยู่ cafe
เราจะหิวตลอด <laughs> จะมาประมาณแบบว่าชิลๆรู้สึกว่ามันจะทำให้เราอยากอาหารอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นอีกอันนี้เป็นอีก
<laughs> อยู่ cafe ใช่ไหม
feel หนึ่งเลยนะที่ใส่กลิ่นขนมเรารู้สึกว่าอยากไปทะเลอ๋อ
สดชื่นใช่เหมือน มันอยู่ทะเลอยู่ชายทะเลนั่งร้านอาหารนั่งจิบกาแฟแล้วอยู่ชายทะเลเนี่ยกลิ่นแบบนั้นจริง
เออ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  เออเออเออ เอออันนี้เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะน่าสนใจค่ะอ่ะตัวถัดมา
ๆแนะนำนะหอมหอมหอม
<laughs> ตัวถัดมา
ส่วนตัวไม่เคยใช้แต่หอม
จริงเหรอ <laughs> อันนี้หอมค่ะอันนี้ชื่อว่า
หอมหอม
Mandorlo di Sicilia ค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะของ Acqua di Parma อีกตัวหนึ่งที่ดังมากนะอันนี้เป็นโบได้ sample มานะคะ เป็นของ By Kilian นะคะ ถ้า By Kilian เนี่ยกลิ่นเนี้ยดังเขาว่าเป็นกลิ่นแบบแนว
อืม
เซ็กซี่แบบขนมขนม
อันเนี้ยขนม ส่วนตัวละอันนี้คือขนม
ขนมจริงๆเลย
ขนมจริงๆ คือวานิลา
จริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันก็คือวานิลาแน่นอนนะคะเขามีวานิลานะคะของกลิ่นชื่อว่า Love นะคะกลิ่น Love ของ By Kilian เนี่ยเขาจะมี คำต่อท้ายด้วย Love Don't Be Shy นะคะแต่ว่าตัวเนี้ยจริงๆเขาจะมี Marshmallow
อืม
ของเด็กเลยอ่ะแล้วก็ เป็นคาราเมล เป็น sugar เป็นน้ำตาลแล้วก็สุดท้ายเขาจะมีมัฟมันจะแบบตีขึ้นตลอดเวลา
อันเนี้ยเหมาะกับนั่งร้านกาแฟ ทานเค้ก ร้าน cafe แล้วนั่ง
ใส่เพื่อไปนั่งทานกาแฟเลย
ใช่ถ้าใช้แล้วกลิ่นมันจะดูแบบว่าคุณหนูคุณหนู
ผู้หญิงเป็นคุณหนู
ผู้หญิงคุณหนูน่าทะนุถนอมอะไรอย่างนี้
อ๋อเออเออเออ
ความรู้สึกนะคะอืม โอเคโอเค
อันนี้ตัวหนึ่งนะคะที่เป็นกลิ่นอันนี้ขนมแน่นอนเนาะ
ขนมอันนี้ขนม
อันนี้ขนมแน่นอนเป็น Love นะคะ by Kilian ค่ะต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะกลิ่นอันนี้นะคะเป็น Dolce Gabbana ค่ะกลิ่นชื่อว่า Pour Femme ค่ะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีเข้ามาในไทย จริงๆแล้วโบรู้จักตัวนี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปรู้จักตัว Love Don't Be Shy เพราะว่า By Kilian ก็เพิ่งเข้ามาในบ้านเรา
ที่นี่จะคือเขาจะดังนะ อืม
เป็นยังไง
สม
เหมือนเมื่อกี้ไหม
สมคำไม่เหมือนไม่เหมือนอันเมื่อกี้เนี่ยมันจะแนวคุณหนู
อ่า
แนวคุณหนู อันนี้จะแนวดูแบบสุขุม
คือผมว่า
ดูเป็นผู้หญิงที่ ที่นิ่มๆนุ่มๆสดชื่น
แต่หวานเหมือนกัน
หวานหวานเป็นแนวหวานเหมือนกันแต่แนวผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงความรู้สึกเอาไว้นานๆแล้วความรู้สึกตัวเองนะมันเหมือนกลิ่นแป้งเหมือนมีแป้งนิดๆนะ
หวานเหมือนกันจ้ะ มี neroli เออนวลนวล
ใช่ใช่นวลนวล
แต่ว่าหวานหวาน
ใช่ใช่
อืม
ดูอันเนี้ยดูแบบ lady lady ดูแบบผู้หญิงผู้หญิง
อืมอืมอืม ดูเป็นผู้หญิงมากกว่า ดูเป็นผู้หญิงโตกว่า
ใช่
By Kilian อะบอกก็ว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะดูมีความ look ของลูกคุณที่แบบโตขึ้นมาหน่อยอะค่ะ แล้วก็ มีความหวานอะหวานแน่นอนตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบมี sugar ไหม
อ่ะอันเนี้ยเริ่มยังดูแบบคุณหนูคุณหนูอยู่
เป็นคุณหนูอยู่ สำหรับใครที่ชอบความหวานหวานแบบแนว sugar แนวคาราเมล แนวมัสเมโล่ก็เป็น2ตัวนี้นะคะ แต่ว่าลักษณะ look เนี่ยจะแตกต่างกันไปอ่ะก็อันนี้ก็เป็นกลิ่นขนมเจ๊เขาอาจจะเป็น
ที่มาเข้า
look แบบว่าคุณนายมากอะทุกคนมีน้ำหอมอะไรที่ใช้ประจำแต่ว่าชอบ
ก็ปกติที่ใช้ประจำที่จะเป็นลูกรักเลยก็จะมีซิเล่
ซิเล่เหรอคะ
ตัวเนี้ยค่ะ
อ
ตัวเนี้ย
ืม
จะใช้ประจำ
อันนี้ชื่อว่าเซอร์โดรูน
ค่ะ
L เนอะตัว L เซอร์โดรูน
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ที่ใส่มา
ที่ใส่มาที่จะใช้ประจำติดไว้ประจำ
เป็นเซอร์โดรูนนะคะวันนี้แกก็ใส่มารู้สึกว่าเออใช่ใช่เลยอ่ะ นายมากว่าค่อนข้างมีมนต์เสน่ห์อะมนต์ขลังอ่ะ เขาแบบเป็นกลิ่นดอกไม้แห้งๆแต่ว่ามันไม่แห้งค่ะมันไม่เชิงกับแห้งซะทีเดียวมันก็มีความสดชื่น
เย็นๆเนาะแบบดู
เออเย็นหน่อยเย็นอ๋อมันมีเพชเชอรี่มันเลยตีขึ้นมาทำให้ซ่าๆขึ้นได้
อ่า
เออแต่ใช่ค่ะ ลุคแบบ ลุคสง่าลุคแบบเขาเรียกว่าอะไรอะนางพญานิดๆ
โอ้เดี๋ยวให้ติ๊บ
<laughs> ประมาณนั้นนะสำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะคะ บอกว่าตัวนี้เป็น Cipher Floral นะ เป็น น้ำหอม Cipher มันเป็นน้ำหอมแบบยุคสมัยก่อนอ่ะเขาจะผลิตด้วยดอกไม้แห้ง เป็นกรรมวิธีที่ค่อนข้างโบราณที่เขาใช้กันมาตั้งแต่ยุคก่อนๆเลยสำหรับขวดนี้เลยนะบอกว่าตัวนี้คือดูมีมนต์ขลังแล้วก็วันนี้เอาอะไรใหม่
ขวดนี้เป็น Jo Malone นะคะจะเป็น
อ๋อ
Limited Edition
อันนี้ขวดนี้ที่เป็นที่ออกมาเป็น seasonal ใช่ไหมคะ ชื่อว่าปีที่แล้ว
ปีที่แล้วแล้วก็ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ
ขวดนี้นะคะ ชื่อ Starlet นะคะ Mandarin and Honey นะคะ Starlet Mandarin and Honey
มันจะกลิ่นสดชื่นสดชื่นน้ำผึ้งน้ำผึ้งนิด
เขาเห็น อืม
เป็นไง
เฮ้ยนี่หอม
มันจะสดชื่นเนาะ
เฮ้ยอันนี้สดชื่น เป็นส้มนะคะ เป็นส้ม แล้วก็มีความแบบหวานหวาน
แมนดารินใช่ไหมส้มแมนดารินประมาณนั้นเนาะ
มี honey ใช่เป็นส้มแมนดาริน ในขณะที่ก็ยังมีความหวานแบบที่เป็นผู้หญิงใช้ได้ทุกวัยเลยเนาะ
ใช่
อันนี้นะคะเป็น Star Mandarin ไม่ค่อยได้กลิ่นที่พี่ติ๊กจะใช้เป็นกลิ่น citrus เท่าไหร่ ที่ได้กลิ่นบ่อยๆ ก็คือจะเป็นกลิ่นแนวแบบนี้ แล้วก็หวานๆแบบสี
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวโคเอโบกรีน
เออ
ที่คุณโบจะเห็น ที่ใช้ประจำ
ตลอด ใช่ใช่อันนี้คือเห็นตลอดนะคะ ก็จะเป็นลุคของพี่ติ๊กก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ แล้วทั้งหมดที่โบเอามารีวิวอะค่ะ ถ้าเลือกเก็บหนึ่งกลิ่นชอบกลิ่นไหนมากที่สุดคะ
ถ้าคุณโบที่คุณโบเอามารีวิวนะคะถ้าเก็บคือจะเก็บ
<laughs> จะเก็บไปเลย
จะเก็บไปเลยอันนี้หอมจริงหอมจริงหอมจริงจะเป็นลุคผู้หญิงดูโตนิดนึง
อันนี้จะเก็บไปเลย ใช่ใช่ใช่นี่หอม อืม
ดูโตนิดนึงแล้วดู
แอบเซ็กซี่ไหม
สุขุม ใช่จะมีเซ็กซี่นิดๆแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบ
เออ อืมอืมใช่ใช่
เหมือนกับเข้าถึงง่ายแต่ก็ไม่ได้ว่าง่าย <laughs> คือยังไงอะ
เอาใหม่เอาใหม่
เออเอา
<laughs> เข้าถึงง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายไงก็คือแบบ
จะแบบแข็งแรง
friendly แต่ก็
อ่าเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหา
อ่า
น่าเข้าถึง
<laughs> ก็คือเป็นลักษณะนั้นแต่อันเนี้ยหอมจริงนี่หอมจริงแต่ไม่มีในเมืองไทยข้อเสียไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
มันรุ่นนานแล้วด้วยนะแล้ว
นานนานนานน่าจะประมาณ2012มั้งคะก็ไม่นานมากเนาะ
เขาไม่ผลิตแล้วเหรอ แต่อันนี้หอมหอมจริงๆไหนๆคุณโบก็เชิญมาแล้ว
อืมหอมจริงใช่
<laughs> ขออันนี้ไปด้วย <laughs> จะเก็บไปเลยค่ะ อันนี้พูดจริง
ได้ได้ได้เดี๋ยวโอตัดสินใจให้ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะคะ ก็จะมีเดี๋ยวไปชิมอีกร้านหนึ่ง <laughs> วันนี้มา3 ชั่วโมงก็คือ3 มื้อได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปกินอีกร้านหนึ่งค่ะ ร้านแถวปทุมธานีเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นร้านเมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้วนะคะ น่ารักมากสำหรับวันนี้ต้องเบรกการรีวิวน้ำหอมเท่านี้เดี๋ยวไปชิมต่อค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
น่าเข้าถึง
อันนี้เราไม่ตัดนะ เราออก
ไม่ตัดนะเออออก